ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กลืนเลือดตัวเองรับตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีณัฐวุฒิยอมรับว่ากลืนเลือดตัวเองพร้อมเรียนรู้กับความเป็นจริงทางการเมืองนะครับก็ต้องบอกว่าณัฐวุฒิบอกว่ายอมกลืนเลือดตัวเองแล้วใครล่ะครับไปบอกให้ตัวเองกลืนเลือดตัวเองนะครับและนะครับเรียนรู้กับความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยก็คือเรียนรู้ความเป็นจริงทางการเมืองว่าผลประโยชน์ของตัวเองนะครับสำคัญกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติสำคัญกว่าผลประโยชน์ของประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองให้รีบทำให้รีบยอมให้รีบยอมก้มหัวให้รีบทำทุกอย่างนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองใช่หรือเปล่าครับจุดยืนทางการเมืองอุดมการณ์ทางการเมืองอุดมการณ์ของนักสู้ประชาธิปไตยของคุณณัฐวุฒิหายไปไหนหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคุณณัฐวุฒิกำลังจะบอกว่าวันนี้คุณณัฐวุฒิเป็นนักนักการเมืองที่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักคิดถึงผลประโยชน์ของกลุ่มทุนเป็นหลักคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของพวกพ้องเป็นหลักโดยไม่สนใจผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้สนใจของความถูกต้องไม่ได้สนใจความเป็นนักสู้ของคุณณัฐวุฒิแล้วใช่หรือไม่นะเพราะจริงๆแล้วคำว่ากลืนเลือดใครใช้ให้คุณกลืนครับนะครับคุณเป็นคนทำเองทุกอย่างวันนี้การที่ออกมาแก้ตัวออกมาพูดแบบนี้มันทำให้เห็นธาตุแท้ของคุณณัฐวุฒิเองว่าเป็นคนนะครับที่ไม่ได้สนใจอะไรขอให้ตัวเองได้ประโยชน์เท่านั้นหรือเปล่าเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองห้าเจ็ดจากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและอดีตแกนนำคนเสื้อแดงเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีล่าสุดนายณัฐวุฒิได้ให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกร ข่าวคุยนอกจอโดยนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการถามตอนหนึ่งว่าการดำรงตำแหน่งในครั้งนี้ถือเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่ นายณัฐวุฒิตอบว่ากลืนเลือดกลืนทุกอย่างสิ่งที่ต้องกลืนนั้นสารพัดอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกับการเรียนรู้กับความเป็นจริงทางการเมืองเพราะการเมืองนั้นเป็นการจัดสรรอำนาจซึ่งเวลานี้ไม่สามารถทำไปได้มากกว่านี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่แม้จะมีสิ่งที่อยากทำแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่บนความเป็นจริงอยู่ดี และแต่ถ้าใครจะบอกณัฐวุฒิต้องรับคำนี้ไปผมก็ไม่คิดจะตอบโต้ผมมีเหตุผลของผมในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นหมากล็อกถ้าจะตัดตั้งรัฐบาลต้องจัดตั้งสูตรนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการที่การให้สัมภาษณ์ของคุณณัฐวุฒิก็เป็นเหตุผลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าผมฟังแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าเพราะการเมืองเนี่ยเป็นการจัดสรรอำนาจแสดงว่าวันนี้นะครับการเมืองไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของประชาชนแต่เป็นการแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันอำนาจกันอย่างนั้นหรือ แล้วคุณณัฐวุฒิที่เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดกับยอมก้มหัวให้กับสิ่งเหล่านี้แบบนั้นหรือ คุณณัฐวุฒิไม่ได้สนใจแล้วใช่ไหมขอให้ตัวเองแบ่งจัดสรรปันอำนาจแบ่งปันผลประโยชน์กับเขาบ้างเข้าไปได้กินเค้กก้อนนี้เขาบ้างจัดสรรผลประโยชน์แบบนี้ กับเขาใช่ไหมวันนี้คุณณัฐวุฒิเป็นคนแบบนี้แล้วใช่ไหมคุณณัฐวุฒิต้องการอย่างเดียวแค่ผลประโยชน์ของตัวเองผลประโยชน์ของพวกพ้องเข้าไปจัดสรรแบ่งอำนาจกันเท่านั้นแบบนั้นหรือถ้าเป็นแบบนั้นนะครับประชาชนจะได้รู้ครับว่าคุณณัฐวุฒิเป็นคนแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหมากล็อกถ้าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งสูตรนี้ก็ต้องบอกว่านะถ้าคุณณัฐวุฒิเองมีสมองและมีสติปัญญานะครับและเป็นนักสู้เหมือนเก่าคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หมากล็อกแต่มันคือการแก้ตัวแต่วันนี้เพราะคุณณัฐวุฒิไม่ได้สนใจประเทศชาติไม่ได้สนใจประชาชนแต่สนใจแค่ผลประโยชน์ของตัวเองใช่หรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ